กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566คุณแม่หน่อยฝันเห็นผีพรมาหา ผีพรให้ไปซื้องัวโตพันธุ์ใหญ่ แล้วก็บอกเลขค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับคุณแม่หน่อยพร้อมๆกันค่ะแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณแม่หน่อยพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้าหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
น้าหน่อยครับสวัสดี
ค่ะน้าหน่อยค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ครับผมเว้าสู่ฟังหนะครับเป็นแนวใดครับเรื่องราวครับเป็นแบบใดครับ
โอ้ ก็ฝันอยู่
ครับ
ฝันว่าพ่อเพิ่นมาหานี่ล่ะเพิ่นก็เสียแล้วล่ะ
พอมาหาเสียแล้ว
แม่นเพิ่นมาบอกไปเปลี่ยน งัวพันธุ์ใหม่เพิ่นว่า
ครับ
เอาตัวละ50,000เพิ่นว่า
ครับ
ก็ได้ว่าเอ้อในความฝันคือสิมีเงินมีน่ะแม่เพิ่นว่าไปเปลี่ยนใหม่เด้อเอาพันธุ์ใหม่
ครับผม
ตัวละ50,000
บักใหญ่เลย
แม่นตัวบักใหญ่
ครับผม อืม
ก็ได้ ปิดของหันน่ะ ก็ได้มาเป
วิกวันถูกอยู่บ่ครับวิกวันหันน่ะนะ
บ่ถือแต่วิกก่อน
วิกก่อนถูกเนาะครับเนาะ
หมู่ฝัน
ครับ
ว่าไปพ้อหมู่วิกอัน02นั่นนะ
ครับผม
หมู่ว่า
202
แม่น
ครับผม
หมู่ว่าอัน จะกินขนมนำแล้วแต่ว่าขอเงินแค่20 บาทเพิ่นว่า
ครับ
ก็ได้เอาให้เพิ่น
ครับ
ก็ได้เลขสิออก0220ว่าก็ได้ไปซื้อได้ซื้อ20 บาทบ่ถูกหลายดอก
ครับผมโอ๊ยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะครับงวดนี้เนาะ
แม่น
ผีพ่อมาหาแนวใดกว่าครับ เอางัวมาให้ซื่อๆนี่
เพิ่น ก็บ่ได้เอางัวมาอันมาให้เพิ่นแต่เพิ่นว่า ให้เอาไปเปลี่ยนพันธุ์ใหม่ซะงัวพันธุ์นี้มันตัวน้อยเพิ่นว่า
โอ้
เอาไปซื้อตัวละ50,000เด้อเพิ่นว่า
ครับ
พ่อนั่นว่า ได้บอกกัน มีเงินซื้อมีแล้วแม่เพิ่นว่า
ครับ เพิ่นเอาเงินให้อยู่บ่ล่ะครับ
บ่เงินก็บ่เห็นเพิ่นมีแต่ว่ามีอยู่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เอาให้
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าบอกว่า ให้ไปซื้องัวตัวละ50,000
ครับผม
ซ้ำนี่
ส่ำนี้
จ้ะก็ซับซ้ำนี่แหละก็เศร้าฟันเลย
คันถ้าแม่น50,000ก็สิ50เนาะครับเนาะ
จ้ะ
คันถ้าแปลเป็นเลขสิแปลเป็นจั่งใดครับคุณน้าหน่อยครับ
คิดว่าคันสามตัวก็500
500
แม่นสองตัวก็ 5005นี่แหละ
สองตัว 5005เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผม คันถ้าแปลเอานำงัวล่ะครับ งัวก็สี่ขา
หัวก็สี่
ครับผม
แปลว่า สี่
450ครับ คันถามแม่นแปลเนาะครับ FC เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมคันถ้าเอาที่ตามน้าหน่อยฝันนี่คือมั่นใจตัวใดก่อนนะครับ
มั่นใจคือ5005
5005ครับผม อืม ครับผมลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะบัดหา มีโชคมีลาภมีโชคใหญ่ครับ
ค่ะ
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ ครับจั่งใดอีกครับเพิ่นว่าจั่งใดอีกอยู่บ่ครับ
บ่ก็มีส่ำนี่ล่ะ
หูเมื่อทันที
กับเมีย
โอ้
เพิ่นบอกว่าให้ไปเปลี่ยนงัวตัวละ50,000 ก็ได้บอกว่าคือสิมีน่ะแหมไปซื้อโลดเพิ่นว่า
ครับ ครับ
ก็เลยเมีย
ก็เลยหูเมื่อขึ้น
อืม
อืม
ตื่นขึ้น
ครับผมนั่น ครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณคุณน้าหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ FC ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะน้าหน่อยค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้าหน่อยค่ะท่านผู้ชมน้าหน่อยฝันว่าผีพ่อมาหาให้ซื้องัวพันธุ์ใหม่ตัวใหญ่ ให้ซื้อ50,000 บาทกตีให้เป็นเลข450แล้วก็50ค่ะท่านผู้ชม45050เนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้าหน่อย ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมเบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ